ทีมนี้ทีมสำเพ็ง พี่โจ้สวัสดีครับ
เดี๋ยวปล่อยยางรถหน้าหลุดอีก นะ
นี่คู่ชิง
แข่งกันเองไม่ต้องเป่าแล้ว
ชนะเลิศ
เชิญเลยครับ
ประชาชน
แอปชา A แอปชา B เชิญเลยครับ อย่าช้า ไม่ช้าแล้ว เดี๋ยว ให้จับไปดำแดงเลย
อย่าให้ท่านรองอธิบดีรอนานนะมีภารกิจไป
ใช่ไหม อย่าช้า
เอามาครับมาเลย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  ไม่ต้องตัดสินนะทุกตัดสินกันเองได้ไหม อ้าว เอาแล้วไม่ยอมกันอีกครับเอาลุยกันให้ตายไปเลยไป เอาแล้วครับเอก็ไม่ยอมบีก็ไม่ยอม เอาแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วว่ามันไม่งานนี้แล้ว
ไอเดไม่อยู่ไง
มา
ไอ้กูเล่นฝั่งนี้เอา กูเล่นฝั่งนี้
นะ
กูเล่นฝั่งนี้
ไปขอฝอ อ่ะมาดูกันครับคู่ชิงชนะเลิศในประเภทอาวุโส ทั่วไปอะไรนะ